มากค่ะอาจารย์คะไปทางพี่ณัฐบ้างค่ะพี่ณัฐ strategy ของพี่ณัฐนะคะกลยุทธ์เป็นยังไงคะโฟกัสในเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมไหนยังไงแล้วก็ถ้าเลือกระหว่างเนี่ย อี ที เอฟ กับหุ้นรายตัวหรือมันมีบางตัวที่มันมันเต็มมูลค่าแล้วขึ้นไปเยอะเริ่มเริ่มน่ากังวลหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ณัฐคะ
ก็เอาเรื่องแรกแล้วกันนะก็คือเรื่องคือผมมองว่าการเติบโตของทางเศรษฐกิจเวียดนามเองเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไทยในสมัยก่อนนะครับ ไทยเราถ้าเรามองย้อนหลังกลับไป ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมามันโตด้วยอะไรบ้างใช่ไหมฮะ consumer ภาคท่องเที่ยวใช่ไหมฮะ เอฟ ดี ไอ ที่เข้ามาลงทุนในเมืองไทย ผมคิดว่าที่เวียดนามเองเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่ผมไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ย ผมก็จะไอ้ structure port ผมเนี่ยให้ หุ้นของผมเนี่ยมันกระจายไปอยู่ใน หุ้นประเภทนี้นะครับผมเพราะฉะนั้น sector ที่ลงเนี่ยก็จะมีพวก retail power logistics นะฮะสนามบินบ้างอะไรบ้างพวกนี้ไปนะครับ หลักการลงทุนของผมในการเลือกหุ้นเนี่ยนะฮะก็ผมก็จะเลือกจะเลือกหุ้นที่รันเวย์เนี่ยยาวไปก่อนนะครับ อย่าง Mobile World เนี่ยก็ก็ผมก็มีนะครับอันนี้พูดมาไม่ได้เชียร์หุ้นนะฮะแต่ว่า ก็คิดว่าเดี๋ยวขอลง detail นิดหนึ่งแล้วกันอย่าง Mobile World เองเนี่ย รันที่รันเวย์เขาเนี่ยยาวจริงๆเพราะว่า ธุรกิจแรกของ Mobile World เองเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับ เจมาในสมัยก่อนนะฮะก็คือเป็นร้านขายตัวโทรศัพท์มือถือนะครับ เขาใช้เวลาประมาณสัก สามหรือสี่ ปีนะครับขึ้นมาเป็นบริษัทที่มี market share อันดับหนึ่งในด้านขายมือถือ จากนั้นเนี่ยเขาก็ทำ S-curve ตัวที่สองต่อก็คือเป็น consumer electronic ก็คือพวก ร้านขายไอ้พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เดือดเมษานะครับขายแอร์ ขายทีวีนะฮะอะไรพวกนี้นะครับ ก็ใช้เวลาเช่นกันนะใช้เวลาไม่ถึงประมาณสัก สามหรือสี่ ปี ก็ตอนนี้ market share ขึ้นมาประมาณสักสี่สิบ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ และตอนนี้สิ่งที่ Mobile World กำลังทำอยู่ก็คือตัว S-curve ตัวที่สามนะก็คือเป็นร้าน grocery store นะฮะก็ทำมาได้ประมาณสักเกือบสี่สักสี่ สี่ปีได้แล้วนะฮะก็ตอนนี้ ในในแง่ของ store level เนี่ยก็เริ่มกำไรแล้วนะฮะแล้วก็เขาก็เอมว่าประมาณสักสักปีหน้าเนี่ยจะพยายาม ทำกำไรให้ได้นะครับ บรรทัดสุดท้ายคือหมายถึงว่ารวม expense ที่มาจากทาง back office ด้วยอะไรด้วยพวก administration อะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม หุ้นพวกนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นที่ที่มี runway ที่ยาว และมีโอกาสที่จะเป็นหุ้นผู้ชนะหรือเป็น super stock นะฮะในความหมายของ อาจารย์นิเวศได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ มีการลงทุนในหุ้นประเภทอื่นๆอีกเหมือนกันนะครับอย่างหุ้นบางตัวเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่หุ้นที่ที่เป็นผู้ชนะซะทีเดียวนะฮะ แต่เขาเป็นหุ้นที่จะเรียกว่าเป็น consolidator ก็ได้นะครับ คือคืออย่าลืมว่าพอเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็น market economy นะฮะเป็นเศรษฐกิจระบบตลาดเปิดขึ้นมาที่เวียดนาม การแข่งขันเนี่ยมันจะรุนแรงขึ้นใช่ไหมฮะเมื่อการแข่งขันมันเริ่มรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆต่างชาติเริ่มเข้าไปแข่งขันกับทาง local มากขึ้นเนี่ย หลายๆอุตสาหกรรมเนี่ยผมว่ามันจะมันจะ consolidate ก็คือ คนที่ไม่แข็งแรงหรืออ่อนแอเนี่ยก็ต้องออกจากตลาดไป คนที่แข็งแรงขึ้นมาเนี่ยก็จะได้ market share มากขึ้น พูดง่ายๆก็คือจะแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเองนะครับ มันก็มีบริษัทอยู่สัก สามสี่บริษัทนะครับที่ที่เขาทำอย่างนี้ก็คือว่า เขาก็เอาเขาเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งนะมีกระแสเงินสดที่ดี balance sheet แข็งแรงมาก แล้วเขาก็เอาเงินที่ได้มาเนี่ยเข้าไป acquire บริษัทที่อยู่ใน ธุรกิจเดียวกับที่เขาทำอยู่นะครับเข้าไปซื้อมาในราคาที่ไม่แพงแล้วก็แล้วก็กว้านซื้อไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม
ซื้อเข้ามาแล้วก็แล้วก็แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุง efficiency ของบริษัทนั้นๆนะฮะให้มีคือบริษัทพวกนี้ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาส่วนใหญ่ก็เป็นเป็นบริษัทที่เป็น state owned enterprise หรือเป็น บริษัทที่เคยเป็นของรัฐมาก่อนแล้วก็ privatize เข้ามาสู่ในตลาดแล้วรัฐก็ขายทิ้งไปเพราะว่ารัฐเขาก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นจะต้องเป็นเจ้าของบริษัทนี้อยู่แล้วนะครับผม บริษัทเหล่านี้เองเนี่ยผมคิดว่าเป็นบริษัทที่ที่รันเวย์ก็ยาวอีกบริษัทหนึ่งนะครับผม อีกประเภทหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ที่เข้าไปลงทุนเนี่ยก็จะเป็นบริษัท ที่ไซส์อาจจะไม่ได้ ใหญ่เท่าไหร่อาจจะกลาง กลางกลางค่อนมาทางเล็กนะครับแต่ว่า ผลตอบแทนเนี่ยก็ค่อนข้างดีได้เป็นเด้งมันก็มีนะฮะก็เป็นบริษัทที่ เป็นบริษัทที่มี ต่างชาติเนี่ยเข้าไปถือหุ้นนะครับผมอย่างอย่างปีที่แล้วสองปีที่แล้วผมไปซื้อบริษัทเล็กๆตัวหนึ่งขึ้นมาเนี่ยฮะเป็นบริษัทที่ทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็มี E-Land เนี่ย ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้านทางด้าน เป็น conglomerate ยักษ์ใหญ่ของเกาหลีเนี่ยฮะเขาเข้าไปถือหุ้นในบริษัทนี้แล้วก็เข้าไปปรับปรุง efficiency turnaround บริษัทขึ้นมานะครับแล้วก็กำไรของบริษัทเนี่ยก็ดีวันดีคืนขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็ ราคาเองก็ขึ้นมาน่าจะสักสามเท่ากว่าได้แล้วนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ก็แต่ว่า อย่าลืมว่า ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะครับ มันเราเนี่ยไม่ได้ลงทุนในไทย เราเนี่ยลงทุนในประเทศเวียดนามนะครับผม อย่าลืมว่าสิ่งหนึ่งที่ผมให้ความสำคัญมากก็คือเรื่องของ corporate governance หรือ ซี จี
อืม
ซี จี ที่เวียดนามเนี่ยยังตามหลังประเทศไทยอยู่ เยอะ ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง audit committee ที่นู่นก็ไม่มีนะฮะเขาใช้คำว่า super supervisory board นะครับ
อืม
เข้ามาเหมือนกับควบคุมดูแล ให้ทุกอย่างเนี่ยมีธรรมาภิบาลแต่ว่า ความเข้มข้นในการกำกับดูแลมันก็จะไม่เท่ากับเลเวลของทาง audit committee เองอะไรเองนะครับผม
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เลยทำให้ คือบางทีเนี่ยเรา ควรจะมีเขาเรียกอะไรคนรู้จักอยู่ที่เวียดนามสักนิดหนึ่งก็จะดีเผื่อที่ว่าเราจะได้เช็คได้หน่อยว่าบริษัทพวกนี้เนี่ยเฮ้ย ซี จี มันเป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึงอาจจะถามไปทางนักวิเคราะห์ของ โบรกเกอร์ที่เรา ใช้งานอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวก เอส เอส ไอ วี เอ็น Direct หรือ Viet Capital ก็ตามแต่อะไรพวกนี้นะครับ มันมีหลายๆบริษัทที่ที่ที่ ซี จี เนี่ยค่อนข้าง grey ไปทาง dark นะครับแล้วราคาหุ้นเนี่ยก็ ก็เหมือนกับ เอ่อคือ คือจากเดิมที่ที่กำไรมันเคยทำมาได้ดีๆนะครับวันดีคืนดีกำไรของบริษัทพวกนี้เนี่ยอยู่ๆก็หายไปไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วว่าพวกนี้ก็โดนทิ้งดิ่งเละเทะเลยนะครับ
อืม
ผมก็เคยพูดไปในงานน้องเต๋าอยู่หลายบริษัทเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นบริษัท เจ วี ซี ก็เป็นตัวอย่างที่ดีบริษัทหนึ่งนะครับ ที ที เอฟ นะฮะก็เป็นบริษัทที่ที่ดีบริษัทหนึ่งขนาดว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่ วินกรุ๊ปนะฮะเป็นบริษัทที่ยักษ์ใหญ่ในด้านอสังหา ของทางเวียดนามก็เกือบจะเข้าไปลงทุนใน หุ้นตัวนี้ด้วยซ้ำไปนะฮะก็คิดดูเองว่าสามารถ เกือบจะหลอกยักษ์ใหญ่ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่ที่อยากจะให้ระมัดระวังเข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็แล้วก็อันนี้อันนี้ก็เป็นภาพภาพใหญ่ๆนะที่เล่าให้ฟัง ส่วนถามว่าปีนี้ year to date เนี่ยทำอะไรไปบ้างนะครับก็ ผมอาจจะทำตรงข้ามกับนักลงทุนต่างชาติ ส่วนใหญ่ที่เขาขายหุ้นจากเวียดนามมานะครับคือ
อืม
คือ year to date เนี่ยต่างชาติขายหุ้นเวียดนามไปแล้วเนี่ย ประมาณสักเก้าร้อยกว่าล้านเหรียญได้นะครับเหรียญ ยู เอส นะครับของผมเนี่ยก็ก็ net buy ไปตลอดก็เพิ่งโอนเงินเพิ่มไปสองรอบนะฮะตั้งแต่ต้นปีมานะครับเพราะว่าเอ่อก็โอกาสมันมันมันเยอะมากนะครับโอนไปรอบแรกคิดว่าเงินพอแล้วปรากฏว่ามีหุ้นตัวนั้นตัวนี้โผล่เข้ามาซื้ออีกไม่พอก็ต้องโอนไป
อืม
อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็บริษัทที่ยังมีรันเวย์ที่ยาวอยู่นะครับอย่างหุ้น retail บางตัว หุ้นที่เป็น consolidator บางตัวที่ผมถืออยู่เนี่ยผมก็ถือต่อไปนะครับแต่ว่าช่วงก็มีหุ้นบางตัวที่ที่ก็อย่างที่อาจารย์นิเวศบอกนะฮะคือมันหุ้นที่อาจจะไม่ได้เป็น super stock นะครับแต่ว่า ก็เป็นหุ้นที่ขึ้นมาเยอะมากอย่างผมก็ตอนปีที่แล้วช่วงโควิดเนี่ยผมก็เข้าไปซื้อหุ้นแบงก์ไป สองตัวนะครับก็ก็ขึ้นมา หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อะไรเงี้ยนะฮะก็ก็มีการ ขาย ขายไปตัวหนึ่งนะฮะแต่ว่าเงินที่ได้มาก็เอาไปลงทุนหุ้นแบงก์อีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยฮะก็เพิ่งซื้อไปเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับ อพอดีรูมของแบงก์หุ้นแบงก์ตัวนี้เปิดพอดีนะครับแล้วก็กำลังคิดว่าจะขายอยู่หรือเปล่าเพราะซื้อไปประมาณเดือนเดียวเนี่ยขึ้นมาประมาณสักสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้แล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าหุ้นแบงก์เป็นหุ้นที่ผมคิดว่ามันก็ มันมี catalyst บางอย่างนะครับ ที่ที่ที่ ที่จริงไม่ใช่ catalyst บางอย่าง catalyst หลายๆอย่าง เหมือนกันนะครับที่มันส่งผลให้ทางหุ้นแบงก์เนี่ยมัน outperform แต่ผมก็ไม่คิดว่าหุ้นแบงก์เนี่ยมันมันจะเป็น super stock ในในระยะยาวนะครับเพียงแต่ว่าคิดว่าตอนช่วงโควิดเนี่ย valuation ของหุ้นแบงก์มันเป็นอะไรที่ถูกมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะ ขณะเดียวกันเนี่ยตัวของ Diamond อี ที เอฟ เองนะครับผมก็มีนะฮะนอกจากจะซื้อหุ้นรายตัวไปแล้วเพราะว่า หุ้น ดีๆหลายๆตัวที่มันอยู่ใน Diamond เองเนี่ยนะครับ ที่ไม่ใช่หุ้นแบงก์เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าคือคือถ้าเราซื้อ Diamond เนี่ยเดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่า Diamond อี ที เอฟ คืออะไรนะฮะ มันก็คือ Exchange Traded Fund ตัวหนึ่งก็คือ อี ที เอฟ ตัวหนึ่งที่เข้าไปลงทุนในหุ้นประมาณสักสิบกว่าตัวได้นะครับ โดยเป็นหุ้นที่ foreign room เนี่ยมันเต็มพูดง่ายๆก็คือเราที่เป็นคนไทยเวลาไปลงทุนที่เวียดนามเนี่ยนะเราไม่สามารถซื้อหุ้นเหล่านี้ในตลาดโดยตรงได้นะครับเพราะว่ามันมีต่างชาติที่เขาซื้อไปก่อนหน้าเราแล้วก็ซื้อจน foreign room เต็มแล้วนะครับ บางบริษัทเนี่ย foreign room ก็กำหนดไว้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือต่างชาติเป็นเจ้าของได้ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ หุ้นทุนจดทะเบียนที่ที่ชำระและออกมาแล้วนะครับ ขณะที่บางตัวก็อาจจะกำหนดไว้ต่ำกว่านั้นก็ตามแต่นะครับ ก็พอเมื่อมีต่างชาติที่เข้าไปซื้อก่อนหน้าเราเต็มแล้วเนี่ย เราเองเนี่ยพอเข้าไปเนี่ยอย่างที่อาจารย์นิเวศว่าไว้ก็คือเราก็ต้องไปซื้อจากต่างชาติ ที่เขาอยากขายที่เขาซื้อไปก่อนหน้าเราแล้วอยากขายนะครับ พรีเมียมเนี่ยเขาก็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 ตกลงกันไปบางตัวก็ เขาก็รู้เป็นของดีใช่ไหมเขาก็มันก็มีพรีเมียมที่สูงอย่าง เอ็ม ดับเบิลยู จี หรือ Mobile World บางตัวก็เป็นหุ้นที่อาจจะพรีเมียมอาจจะต่ำหน่อย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ก็ก็ว่ากันไปนะครับ Diamond อี ที เอฟ เองเนี่ยก็เป็น เครื่องมือที่ทางทางตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ทางกลตของทางเวียดนามเนี่ยออกมานะครับ เพื่อไปลงทุนอย่างบริษัทเหล่านี้ที่ foreign ownership limit เนี่ยมันมันเต็มไปแล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เพื่อเพื่อจะทำให้ทาง นักลงทุนต่างชาติที่ไม่สามารถซื้อหุ้นเหล่านี้ได้หรือไม่อยากจะจ่ายพรีเมียมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปลงทุนใน บริษัทเหล่านี้ได้นะครับ ผ่านทาง Diamond อี ที เอฟ ไป แต่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยข้อกำหนดของ Diamond อี ที เอฟ ก็คือว่าเขาจะซื้อหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับผมเองผมก็คิดว่ามัน มันน่าเสียดายนะครับที่ สมมติอย่าง Mobile World เนี่ยเขาก็ถือได้ไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมรู้สึกว่าผมเสียดายมากเลยที่ว่าผมลงทุนที่เวียดนามทั้งทีแล้วถ้าผมซื้อ Diamond อย่างเดียวแล้วผมถือ Mobile World แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมคิดว่าน้อยไปนะครับผมนะฮะ ไอ้อันนี้ผมไม่ได้เชียร์หุ้นนะครับแต่กำลังพูดถึงศักยภาพของของ Mobile World ให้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 ฟังมาคือผมคิดว่าถ้าท่านได้มีโอกาสไปเวียดนามได้ไปเจอบริษัทนี้ได้เจอกับ chairman ที่ชื่อมิสเตอร์ไตซึ่งซึ่งทางทางอาจารย์นิเวศทางทางกลุ่มผมเนี่ยก็เคยไปทานข้าวกับทางมิสเตอร์ไตมาแล้วจะรู้เลยว่า คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ คือโอ้โหสุดยอดมากๆคนหนึ่งนะครับผม อ่าฮะผมเชื่อว่าถ้าถ้าบัฟเฟตเจอคนนี้เขาคงอยากให้คนนี้ไป run ธุรกิจเขาเหมือนกันนะครับผมอ่าไอ้นี้ก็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 สำหรับผมก็ขอแชร์ประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ พี่ณัฐพูดเรื่องของ Diamond อี ที เอฟ นะอาจารย์พูดถึงนี่มีหลายท่านเหมือนกันที่ถามเข้ามาในไลฟ์นะว่าซื้อที่ไหนซื้อยังไงเอาฟังแล้วก็อยากซื้อนะคะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวในรายละเอียดต่อไปเดี๋ยวจะน่าจะได้ตอบคำถามกันนะคะ ขอเป็นคำถามสุดท้ายไปทางด้านน้องเต๋าบ้างนะคะ ว่าน้องเต๋าเองนั้นเนี่ยในฐานะที่ทำเพจด้วยนะคะ คุยกับนักลงทุนเวียดนามเยอะด้วย แล้วก็เป็นนักลงทุนเวียดนามเนี่ยส่วนตัวเต๋าจะปรับกลยุทธ์อะไรไหมคะ หลังจากทำ All Time High
อ๋อค่ะเอ่อส่วนส่วนตัวเต๋านะคะที่ผ่านมาก็ลองลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกันนะคะช่วงช่วงแรกก็จะคล้ายๆอาจารย์ว่าเออซื้อ สามสิบสี่สิบ ตัวกระจายนะคะไม่โฟกัสแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็อาจจะมีหุ้นประมาณสักสิบ สิบ ตัวนะคะโดยเป็นรายตัวสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นกองทุนแบบรวมอิงดัชนีแบบพวก Diamond อี ที เอฟ แล้วก็อาจจะมี วี เอ็น สามสิบ บ้างบางส่วนแล้วก็ Active Fund เนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือ หกสิบ สี่สิบ แต่ว่าสัดส่วน พอร์ตในอนาคตหลังหลังจากนี้ต่อไปนะคะเต๋าก็คิดว่าอาจจะเพิ่มสัดส่วนหุ้นรายตัวมากขึ้นเนาะแต่ว่า
อืม
วันนั้นน่ะเราก็ต้องมั่นใจด้วยว่าเออเราทำผลตอบแทนได้ดีกว่าตลาดนะคะเหมือนที่อาจารย์เคยเคยพูดว่านะคะ average is the new awesome เนาะคือแบบการลงทุนได้ค่าเฉลี่ยแล้วเป็นประเทศเออแห่ง future เนี่ยมันก็คือถือว่าดีมากแล้วคือแบบเออเรามั่นใจหรือเปล่าว่าเราเราเจ๋งขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเออแต่แต่เหมือนเราแบบ
อืม
เราก็อยากได้รายตัวอยู่ดีเนาะคือคือช่วงช่วงที่ผ่านมานะคะอย่างแบบต้นปีรัฐบาลมีแบบแคมเปญคนละครึ่งทางแบบ วี วี ไอ ก็มีโครงการคนละตัวนะคะก็คือแบบเออมีนักลงทุนแบบมามาร่วมโครงการประมาณสักห้าสิบคนเนาะก็คือไปไปศึกษาหุ้นคนละตัวแล้วก็แบบเอามาแชร์กันมาตั้งคำถามนะคะแบบ
อืม
present แบบสักสิบนาทีถามตอบอีกสิบนาทีอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งก็คือแบบได้ได้เออได้ได้ช่วยกันคิดแล้วก็ได้เรียนรู้หุ้นใหม่ๆเยอะนะคะแบบพอพอจบโครงการเนี่ยก็คือแบบมีแบบมี survey เนาะแล้วก็ที่แปลกใจก็คือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยบอกว่าบอกว่าอยากให้จัดแบบนี้อีกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คอมเมนต์ที่แบบ โดนเยอะที่สุดก็คือเวลาน้อยไปอะไรประมาณนั้นค่ะแล้วก็อย่างเออพอดีช่วงเออต้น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 เดือนนี้นะคะก็เลยแบบมีแบบว่าเป็น Facebook ห้องคุยหุ้นเวียดนามเนาะก็คือเข้าฟรีตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณหนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยกว่าคนแล้วนะคะก็แบบเอาหุ้นมาคุยกันก็อาจอาจอาจจะมาช่วยแบบเออเน้นเน้นเน้นตรงนี้สำหรับคนที่แบบอยากอยากดูหุ้นคนละตัวซึ่งแบบในในในห้องคุยก็มีแบบหุ้นแปลกๆตัวเล็กๆเต่าเต่าเองก็ไม่รู้จักมาคุยกันเหมือนกันนะคะแล้วก็เลยคิดว่าเออวันนี้คนไทยอาจจะแบบเน้นลงทุนหุ้นผ่านกองทุนผ่าน อี ที เอฟ เนี่ยแต่ก็คิดว่านักลงทุนที่แบบ active หน่อยนะคะก็อาจจะเป็นลงทุนหุ้นรายตัวเยอะขึ้นเนาะแต่ว่าแบบการลงทุนของเต่าก็ยังจะเน้นแบบ walking around นะคะก็แบบรอเปิดประเทศเวียดนามอยู่เนาะว่าหวังว่าคงจะได้ไปดูธุรกิจ
อืม
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนะคะก็คือที่อยากจะฝากกับนักลงทุนในใน part เต่าก็คือว่ามันมีการลงทุนหุ้นเวียดนามหลายแบบเนาะไม่ว่าจะเป็นผ่านทางกองทุนทางทาง อี ที เอฟ หรือว่ารายตัวนะคะแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็มีแนวทางที่เหมาะกับตัวเอง นะคะแต่ว่าอย่างอย่างที่อาจารย์เคยบอกเนาะว่าเออที่สำคัญไม่แพ้กับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็คือแบบการที่เราต้องต้องเชื่อมั่นแล้วก็ลงทุนไปเรื่อยๆแล้วก็ มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะอย่างแบบตัวต่อเองแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยอยู่ที่เวียดนามแล้วก็แบบซื้อตั้งแต่ดัชนีแบบประมาณหกร้อยจนถึง หนึ่งพันสามร้อย นะคะก็คือแบบเออ ดี ซี เอ ตลอดเรื่อยๆนะช่วงที่แบบ peak เราก็เราก็ถัวมาทุกดอยนะคะแต่ว่าแต่ตอน
อืม
bottom เราก็ซื้อนะแล้วก็แบบถึงแม้ว่าเออจะใจสั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ลงทุนไปเรื่อยๆไม่หนีนะเพราะว่าเออเราก็มั่นใจในเวียดนามระยะยาวก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะแล้วก็ช่วงนี้คำถามเพียบเลยเนาะเดี๋ยวเต๋าเป็นช่วย
อืม ค่ะ
เอ๊ะโทษทีขอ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 เสริมอะไรเต๋านิดนึงได้ไหม
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสริมที่น้องเต๋าพูดนิดนึงแล้วกันเพราะว่าประสบการณ์ของผมไทยในไทยคือผมลงทุนในไทยมาช่วงต้มยำกุ้งนะฮะ มาก่อนนะครับแล้วก็ลงทุนในเวียดนามมาตั้งแต่สักปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า ได้นะครับ ประสบการณ์ในเวียดนามก็คือ จิตใจเนี่ยมันจะต้องเข้มแข็ง มากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีหุ้นอยู่หลายหลายๆตัวเหมือนกันนะฮะที่ผมลงทุนไปอย่างที่เวียดนามแล้วปรากฏว่าขาดทุนไปถึง ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ด้วยอย่างที่เล่าให้ฟังว่า ทางเวียดนามเนี่ย speculator หรือ นักลงทุนที่เป็นคนเก็งกำไรเนี่ยมันจะเยอะประมาณสักเจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของตลาดได้นะครับเพราะฉะนั้นความผันผวนของหุ้นเนี่ยมัน มันมีสูงมากนะครับ หุ้นที่เคยขาดทุนไปถึงยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมก็ทนถือต่อไปนะครับแล้วก็ หลายๆบริษัทเนี่ยปรากฏว่า คือพอ earning มันมาเนี่ยมันกลับไปทำกำไรให้ผมได้ประมาณ ห้าสิบ เจ็ดสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าจะดูที่ที่ที่เวียดนามเนี่ยนะครับอันหนึ่งที่ต้อง ที่จะต้อง เตรียมตัวเตรียมใจไว้ก็คือจิตใจของของเราเองที่จะต้องทนเห็น ราคาหุ้นมันอาจจะ ตกไปสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้โดยที่ไม่ได้ cut loss นะครับแต่เราก็ต้องมั่นใจว่าเราถูกนะครับไม่ใช่ว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วเราดื้อปรากฏว่าบริษัทอาจจะ ขาดทุนไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบริษัทนั้นก็ไม่สามารถ recover กลับมาได้เนื่องจากไม่มีความแข็งแกร่งทางธุรกิจเลยนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับพอดีที่อยากที่อยากจะขอเสริมน้องเต๋านิดหนึ่งนะครับก็คือว่า มีมีมีนักลงทุนบางท่านเนี่ยเขาก็โทรมาคุยกับผมว่าเอ๊ะแล้ว ถ้าเขาเนี่ยไม่อยากจะลงทุนหุ้นรายตัวที่เวียดนามแต่เขาอยากจะ เติบโตล้อไปกับไอ้พอร์ตเขาเนี่ยเติบโตล้อไปกับการเติบโตของเศรษฐกิจเวียดนามเนี่ย จะทำยังไงได้บ้างนะครับผมก็แนะนำเข้าไปว่าก็ก็แบ่งเงินเป็นสามส่วนนะครับ ส่วนแรกเนี่ยเอามาซื้อ Diamond อี ที เอฟ นะครับ อีกสองส่วนเนี่ยก็ไปซื้อกองทุนสักสองกองนะครับ กองหนึ่งอาจจะเป็นกองที่ manage โดย local อีกกองหนึ่งอาจจะเป็นกองที่ manage โดย foreign ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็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 เป็นสิ่งที่ที่ที่อยากจะแชร์ให้ฟังเพิ่มเติมนะครับขอบคุณครับ